กกนค่ะ สั่งกันแบบนี้เลยนะคะ ฝนใส่ปุ๊บจะไม่ซัก จะทิ้ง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 ในตะกร้า ไม่เกินสี่วัน จะมีคนออเดอร์ ฝนไม่เสวนาอะไรเยอะ ทักมาว่ากางเกงใน ส่งเกงในไปปุ๊บโอเค ส่งชื่อที่อยู่มา แล้วส่งเคอรี่ไปให้ ไม่มีการเสวนา แล้วห้ามจีบนะคะ รายได้ดีว่ะ เออ เอาไปทำอะไรฝนไม่สนใจนะคะ ฝนมีหน้าที่ขายคือขาย ไม่ถามเยอะ ไม่ซอกแซก โอนเงินมาของไปนะคะ
สวัสดีครับในโลกออนไลน์นะครับมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับขายกางเกงในที่ยังไม่ซักนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมาสอบถามกับอาจารย์ท่านหนึ่งว่า มีคนซื้อไหม ซื้อจริงหรือเปล่า และเขาซื้อซื้อไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองสอบถามดูนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับคุณตูนครับมีอะไรสอบถามครับยินดีครับ อาจารย์ครับผมขออนุญาตสอบถามหน่อยครับในกรณีที่มีการขายกางเกงในที่ยังไม่ซักเพื่อเอาไปดมเนี่ยนะครับในความเห็นของอาจารย์เนี่ย อาจารย์มีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับกับในกรณีสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ อ่าครับจากที่คุณตูนได้ถามมานะครับว่าเอาไปทำอะไร นะครับและขายกันจริงไหม จากประสบการณ์นะครับขายจริงครับ จากที่เคยเห็นมานะครับ ขายจริงแล้วก็เอาไปทำอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับคือผมก็ไม่เคยเห็นคนอื่นไปทำอะไรจากแต่จากตัวผมเองผมบอกเลยว่า ชักว่าวครับ โอ้อาจารย์เอาไปชักว่าวเลยเหรอครับ ใช่ครับเอาไปชักว่าว ต้องขอบอกก่อนนะครับกรณีการขายกางเกงในแบบเนี้ยผมจะบอกมันมีสองกรณีนะครับกลุ่มคนที่ชอบลักษณะของแปลกแบบนี้มีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งคือประเภทไม่มีตังค์ นะครับประเภทไม่มีตังค์ก็จะอาศัยขโมยของเพื่อนบ้านเอานะครับจะไม่ซื้อนะครับกับประเภทที่สองที่มีตังค์แต่ไม่กล้าขโมยก็จะซื้อนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับชักว่าวนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสงสัยอะไรเลยครับเอาไปชักว่าวแน่นอนครับครับผมอาจารย์ครับขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับเป็นคำถามสุดท้ายนะครับกรณีที่เราหมกมุ่นขนาดเนี้ยมันมีวิธีการยังไงบ้างครับให้เราเลิกหมกมุ่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ได้ครับถามว่าทำไงถึงจะให้เลิกเกี่ยวกับการหมกมุ่นสิ่งพวกนี้นะครับถ้าเกิดใครรู้นะครับบอกอาจารย์ด้วยครับอาจารย์ก็อยากเลิกอยู่เหมือนกันนะครับ